สวัสดีจ้ามาพบกับช่องเก้วตาพากิน Channel พี่น้อง เฮ็ดอิหยัง ยำ สั่งยำมากินอีกแล้วจ้า คือคลิปยายแก้วคือมีแต่ยำยำมีแต่อันข้าวปุ้นเนาะสวัสดี อืม แซ่บ เห็ดเข็มทอง แซ่บ บ๊ายบาย รักนะจ๊ะเพื่อนๆ